สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทั้งต่างประเทศ ทั้งในประเทศเนาะพี่น้องเนาะทั้งฝั่งลาวฝั่งไทย ทั้งอยู่เมืองนอกเนาะพี่น้อง มื้อนี้ ลินรดาพาโชครดาพารวย หวยนาคี กับช่องตรงเตงพารวย อาจารย์ตรงเตงเนาะค่ะเนาะเพิ่นเป็นสร้างประจำอยู่ เฮ็ดกับระดาอยู่นี่เนาะค่ะเฮ็ดกุฏิให้หลวงปู่ มื้อนี้ก็หายดีแล้ว ก็มาเริ่มเฮ็ดกุฏิให้หลวงปู่คือเก่าเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ก็สิ วาง วงกบประตูหน้าต่าง สร้างเพิ่นก็ระดาบ่ฮู้เรื่องนำดอกสร้างเพิ่นเป็นผู้เฮ็ด มื้อนี้ก็มีหิน ของเสี่ยโป่งเพิ่น อุปถัมภ์ใหญ่เนาะค่ะเนาะเพิ่นก็สั่งเข้ามาอีก กับอิฐบล็อก สามร้อยก้อน เพิ่นย้านอิฐบ่พอเหลือดีก็บ่พอเนาะค่ะ ระดากะหยุดไปหลายมื้อ บ่สบายกันหมดซุคน เป็นโควิดเนาะพี่น้องเนาะ หายขาดหายดีแล้วตรวจทุกมื้อทุกมื้อ ถ้าบ่หายขาดบ่ดีกะบ่อยากมาเฮ็ด ให้มันหายก่อน อันนี้ก็หายดีแล้วเนาะพี่น้องพี่น้องก็ถามหากันขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อ แม่พี่น้องสุผู้สุคน เอฟ ซี ดาดากะทักกะโทรหาอยู่ค่ะขอบคุณหลายๆ แต่ว่าพวงคนบางบางคนเนาะพี่น้องเนาะขอฝาก ดาดาก็อยากเว้าให้ฟังนะ บางคนบ่รู้หยังได้พี่น้อง บางคนบางช่อง แต่ว่าบ่ขอบอกหรอกว่าสิช่องใดเนาะแต่ว่าบางช่องเขามานี่ก็มาถ่าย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 แต่ดาบ่เป็นคนสร้างภาพเด้อค่ะเด้อแต่ดากับสร้างอาจารย์ตรงเตงเพิ่นก็เป็น YouTube คือกัน ทุกคนเพิ่นเฮ็ดเพิ่นก็บ่หวังหวังผลตอบแทนหยังเฮ็ดเอาบุญเนาะค่ะเนาะ บ่ได้สร้างภาพบ่ได้เฮ็ดอีหยังไปไสมาไสก็จำเป็นที่ต้องบอกอยู่บอกคนอื่นบ่มีส่วนเกี่ยวข้อง เพราะว่าอิฐหินปูนทรายนี่ก็มีแต่สายบุญ เพิ่นมีโตตนเนาะค่ะเนาะที่มา บริจาคให้ จังห้องน้ำนี่เพิ่นก็ ออกฮอดค่าสร้างให้ มาทางสายของคุณพ่อบุญผลาเพิ่นก็มาเฮ็ดให้ ทุกทุกบาททุกสตางค์เพิ่นก็โปร่งใสเนาะค่ะเนาะ บัดนี้กุฏิก็คือกัน อิฐหินปูนทรายนี่ มีสายบุญเขามาเฮ็ดให้ เขามาซื้อของให้เพิ่นสั่งเลยค่ะสั่งเลยเอาของมาส่งเลย เงินเพิ่นก็บ่ได้ผ่านไผ เพิ่นก็มาซื้อเองของเพิ่นเอง คุณหมอโป่งเนาะค่ะเนาะกับครอบครัวของเพิ่น อิหยังขาดเพิ่นก็ซื้ออิหยังขาดเพิ่นก็ซื้อทุกมื้อทุกมื้อเนาะค่ะ ถ้าระดาอยู่นี่เพิ่นก็สิมาซื้อของให้อิหยังขาด เออนี่พอระดามาฮอด กำลังสิลงมือ เพิ่นก็สั่งอิฐเข้ามาแล้วย่านบ่พอ อิฐบอกเพิ่นก็สั่งมาอีกสามร้อยก้อนเนาะพี่น้องตอนนี้สร้างก็กำลังตั้งไว้ วางวงกบประตูหน้าต่างอยู่ค่ะ ระดาก็เงือดหลายคือกันนั่นล่ะ เขามาก็มาทาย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  แล้วก็บ่ถามว่าอิหยังเป็นอิหยัง ไปไสมาไส จำเป็นต้องบอกอยู่บ่คนที่บ่ส่วนมีส่วนเกี่ยวข้องนะพี่น้องว่าบ่ เจ็บเป็น คนเฮามันก็เจ็บเป็น เป็นโรค อันตรายแม่พี่น้องเฮาก็ต้องหลีกหนีจากหมู่ สิมาเว้าได้จั่งใด เว้าได้จั่งใดว่าไปหายไปโดยบ่มีสาเหตุเป็นหยังระดาคือสิต้องบอกเขา ระดาบอกผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องบ่ดีบ่ผู้ที่ซื้ออิฐหินปูนทรายให้ระดา ทุกบาททุกสตางค์ที่เขามาซื้อให้นี่ตรวจสอบได้หมดค่ะ เพิ่นมี ใบเสร็จเพิ่นมีลายลักษณ์อักษรคนบริจาคให้ครบถ้วนทุกอย่าง เพิ่นบ่มีการว่า มากินนอกกินในเด้อค่ะเด้อสำหรับสายบุญของระดาน ประตูหน้าต่างวงกบนี่ กะสายบุญผ่านมาจากทางคุณพ่อบุญผลาเพิ่นก็ซื้อของมาให้กระเบื้องคือกัน บ่แม่นเขามาแล้วมาเห็น มาเห็นว่าหยุด ใส่คำเว้าว่าหายไปโดยบ่มีสาเหตุใส่คำเว้าแบบนี้บ่ได้เด้อค่ะเด้อใส่คำเว้าแบบนี้บ่ได้ เพราะว่าคุณบ่ฮู้คุณบ่เห็น คุณบ่เห็นว่าอีหยังเป็นอีหยังคุณบ่รู้เรื่องหยังเลย คุณสิมาใส่คำเว้าแบบนี้บ่ได้ คิดคิดเอาเด้อค่ะเด้อค่ะในยินก็คิดเอา เพราะว่าบ่แม่นบ่ฮู้เด้ มีคนส่งข่าวมีสายส่งข่าว ให้ตลอดเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ก็อยากเว้าก็สิเว้าให้ฟังเพราะว่า อิฐหินปูนทรายแม้แต่หลังคาแม้แต่สังกะสีอีหยังทุกอย่าง มีสายบุญออกมาให้ มีคนออกมาให้ชัดชัดเจนเนาะค่ะเนาะ บ่ได้ผ่านทางปู่เพิ่นซื้อมาเอง เพิ่นให้เองเพิ่นซื้อมาเองเพิ่นสั่งเข้ามาเอง คุณสิเอาเงินมาทางใดก็สร้างแต่ว่าคุณบ่ทันได้มาซื้อของให้ ในการสร้างกุฏิแม้แต่หินก้อนเดียว คุณสิมาโจมตีคนอื่นเว้าในทางเสียหายโดยที่คุณบ่รู้เรื่องอีหยังมันใส่บ่ได้เนาะค่ะเนาะมื้อนี้รดาก็อยากเว้าเพราะว่าสายบุญของรดาที่เพิ่น ที่เพิ่นอุปถัมภ์รดาเพิ่นก็บ่พอใจคือกันค่ะเพิ่นก็อยากให้เว้า เพราะว่า ที่มาก้าวก่ายในในเรื่องของ กันและกันนี่มันบ่แม่นเพราะว่าเจ้าของบ่ได้มาท่านได้มาเฮ็ดมาสร้างนำ สิมาก้าวก่าย เรื่องของคนอื่นบ่บ่ได้เว้าให้คนอื่นเสียหาย อันนี้ก็คือว่าอยากชี้แจงให้ เอฟ ซี ฮู้เนาะค่ะเนาะ เอฟ ซี รดาฮู้ค่ะ เอฟ ซี รดาฮู้สายบุญที่เพิ่นออกนำรดาเพิ่นก็ฮู้เพิ่นก็ทักมาเพิ่นก็เว้าให้ฟังว่าเป็นหยังคือเว้าแบบนั้น เป็นหยังช่องอื่นเขาคือมาเว้าแบบนั้น บ่อยากเว้าว่าช่องใดเนาะค่ะเนาะแต่ว่าก็สิอยากเว้าให้ฟังนั่นล่ะ เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคน สิเว้าได้จังใดว่าหายไปโดยบ่มีสาเหตุเอาคุณเป็นไผคุณฉันจังสิไปเว้าให้คุณฟังว่าหายไปโดยบ่มีสาเหตุ เจ้าบ่ได้มาเสียค่าสร้างเจ้าบ่ได้มาเฮ็ดอีหยังนำข่อย เจ้าบ่ได้มาเฮ็ดอีหยังเลย เจ้าสิออกเงินเจ้าสิ เอฟ ซี เจ้าสิได้เงินมาเจ้าสิออกเงินมาให้ปู่ก็สร้างแล้ว ข่อยบ่ได้ไปเอาเงินนำปู่มาซื้อ ของทุกอย่างอุปกรณ์ทุกอย่างข่อยบ่ได้เอาเงินนำปู่มาซื้อเด้อค่ะเด้อ เอฟ ซี ถวายมาก็ อนุโมทนานำเพิ่นเพิ่นเอาให้ปู่ก็บ่ได้ว่าเนาะค่ะเนาะแต่ว่าเรื่องที่ซื้ออุปกรณ์ซื้อของนี่ก็คือมีแต่สายบุญเพิ่นซื้อมาให้โดยตรง จังประตูหน้าต่างขอบประตูวงกบอีหยังทุกอย่างเพิ่นก็โอนมาผ่านทางคุณพ่อบุญผลาเพิ่นได้มาเพิ่นก็มาซื้อให้ปั๊บว่าดาดาขาดหยังเพิ่นก็ถาม เพิ่นก็มาออกให้ซื้อให้หมด อันนี้คือสายบุญทางคุณพ่อบุญผลาเพิ่นก็ซื้อให้ และทางคุณหมอโป่ง กับภรรยาเพิ่นอีหยังขาดเพิ่นก็ถามดาดาอยู่ตลอดอิฐหินปูนทรายขาดเพิ่นก็สั่ง โดยที่บ่ได้ไปเอาเงินนำผู้ใดมาซื้อนะคะเนาะบ่ได้เอาไปเงินนำปู่มาซื้อ บ่ได้ไปเอาอีหยังมาซื้อเลยทุกอย่างระดาออกกับ กับพวก สายบุญของระดา เวลาคุณเว้าเว้าให้มันดีแน่อย่าเสียมาเว้า ให้คนอื่นเขาเสียหายอย่าโจมตี คุณบ่ฮู้ว่า ไผเป็นไผหยังเป็นหยัง บ้านซองระดาบ่ได้อยู่นี่ระดาก็บอกแล้วว่าบ้านซองบ่ได้อยู่นี่ บ้านบ่ได้อยู่นี่เด้อค่ะแต่ว่ามาเฮ็ด เพราะว่าบ่มีผู้ใดเฮ็ด ระดาก็มาเห็นโดนแล้วเพราะว่าบ่มีผู้ใดมาเฮ็ดให้ปู่ระดาก็อยากเฮ็ด เพราะว่าเห็นอันเก่าทรุดโทรมเนาะค่ะเนาะก็อยากมาเฮ็ด ตั้งแต่กี้ระดาบ่ทันมาเฮ็ดก็บ่ได้อยู่สภาพนี้เนาะค่ะเนาะเงียบเหงา บ่มีไผเข้ามาเลย เงียบ ถึงคุณเข้ามาคุณก็บ่คิดว่าคุณสิมาเฮ็ดดอก แต่ว่าระดาเขามาเฮ็ดแล้ว สายบุญกำลังไหลมาก็มาซอยกันเฮ็ดซอยกันสร้างมีตัวมีตน มีสื่อมีเสียงเรียงนามทุกคนเนาะค่ะเนาะที่เพิ่นออกบริจาคมา ขอบบุญขอบคุณเพิ่นหลายๆทางเมืองนอกเมืองหน้าผ่านมาทางคุณพ่อบุญบลาทุกบาททุกสตางค์เพิ่นก็มาซื้อให้หมดเริ่มตั้งแต่อิฐตั้งแต่ ก่อตั้งแต่ขุดท่อส้วมอยู่พุ่นน่ะพี่น้อง ทุกอย่างทุกมื้อนี่ก็แม่นคุณหมอโป่งเพิ่นอุปถัมภ์กับ ภรรยาเพิ่นกับครอบครัวของเพิ่นเนาะค่ะเนาะ ดาดากับสร้างสร้างก็เป็น YouTube คือกันเนาะค่ะเนาะสร้างเพิ่นก็เป็น YouTube แล้วค่ะเด้อ ตรงเตงพารวยก็ติดตามเพิ่นนำแน่เพิ่นก็เป็น YouTube แต่ว่าเพิ่นก็เสียสละ เพิ่นก็เสียสละ เวลาของเพิ่นนี่พี่น้อง กับครอบครัวของเพิ่นเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเพิ่นก็มาเสียสละเฮ็ดเงินบาทเดียวเพิ่นก็บ่คิดนำว่าสิเอาเงินเท่านั้นเท่านี้เพิ่นเฮ็ดด้วยใจแล้วแต่เฮาสิให้เพิ่น แล้วแต่เฮาสิมีน้ำใจให้เพิ่นในฐานะเพื่อนฝูงกันเนาะค่ะเนาะ ดาดาก็สิบอกไว้ให้ฮู้ซ้ำนี่เนาะค่ะมื้อนี้ก็มีหิน ของคุณหมอโป่ง เพิ่นอุปถัมภ์อีกค่ะ มีอิฐหินอิฐก็สามร้อยก้อน เพิ่นก็สั่งมาอิหยังขาดเพิ่นก็ถามระดาเพิ่นสิถามระดาตลอดว่าขาดหยังบ่ขาดหยังบ่ ถ้าขาดปุ๊บเพิ่นก็สั่งมาปั๊บเนาะพี่น้องเนาะ ระดาก็สิให้เบิ่งว่า มีหยังแหน่เนาะค่ะที่เพิ่นสั่งมา ดาก็เงิดอยู่คือกัน เอฟ ซี ระดาก็บ่พอใจคือกันเนาะค่ะเนาะ เอฟ ซี ระดาก็บ่พอใจ ที่มีคนมาเว้าแบบนั้นเพราะว่าระดาเป็นโควิดไหมเป็นโรคที่สังคมรังเกียจเป็นโรคที่ไกลคนบ่ได้ไหมพี่น้อง แต่เป็นโควิดอยู่สิให้ระดามาเฮ็ดงานอยู่ซั่นบ่ บ้านระดาบ่อยู่นี่ระดาก็ต้องไปรักษาตัว ขนาดหายดีแล้วสี่หามือระดาก็ยังตรวจทุกมือทุกมือทุกมือ บ่แม่นบ่แม่นเจ้าบ่ฮู้หยังเจ้าสิมาเว้า เจ้าสิมาไลฟ์สดเว้าโจมตีคนอื่นมันใส่บ่ได้เนาะค่ะเนาะ ท้ายคลิปนี้ระดาก็มีแนวทางของ อาจารย์ตรงเตงเซียนอันดับหนึ่งของอำเภอเพ็ญเนาะค่ะเนาะมาฝากพ่อแม่พี่น้องว่าหันเพิ่นกับเขาสามตัวเด้อพี่น้องเด้อ รอบนี้เพิ่นก็ให้ สองหางแค่นั้นกันพ่อแม่พี่น้องมักก็ไป
หาจับหาซื้อไว้เด้อค่ะเด้อแล้วก็ รดาก็สิบอกแนวทางของปู่อีกงวดนี้ เลขนิมิตของปู่ให้หางเดียวค่ะเด้อค่ะเด้อ หางเดียวแขนแขนเลยแปดเก้าแต่ว่ารดาก็กลับให้ เก้าแปดไปกลับบนล่างเนาะค่ะเนาะปู่บอกว่าไปกลับไว้นำแน่ ดาก็ได้ลงให้พ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวถ้ามีการเปลี่ยนแปลงจั่งใดก็เดี๋ยวรดาสิลงให้อีกที่หนึ่งเด้อค่ะเด้อใกล้ๆโค้งสุดท้ายพุ่นน่ะ เดี๋ยวอีกจักมือสองมือรดาก็สิลงของรดาที่รดานิมิต ปู่มาบอกเนาะค่ะเนาะหกโตรางวัลที่หนึ่งเดี๋ยวรดาสิลงให้อยู่พ่อแม่พี่น้องอยากแบ่งปันพ่อแม่พี่น้องคือกันล่ะแต่ว่ารดาหาไว้ได้แล้ว ที่ปู่บอกอ่ะ อันนี้ก็เอาของปู่กับของอาจารย์ตรงเตงไปหาจับหาซื้อไว้ซะก่อนเนาะค่ะเนาะ สำหรับ ถ่ายคลิปนี้ สวัสดีค่ะ